แล้วคุณมาตีกันเขาต้องเลิก คุณมีปัญญาจ่ายค่างานไหมล่ะ แล้วคนอื่นเขาก็เล่นสนุกกัน
กูว่าคลิปนี้ดังกูว่าน้ำ
คุณดูด้วยว่างานอันนี้มันคืองานอะไร
คลิปนี้ดังแน่นอน
มันคืองานแต่ง แล้วถามกูด้วยว่ากูแต่งเพื่ออะไร กูแต่งเพื่อปู่กู แล้วกูจ้างวงดนตรีมา มึงถามกูไหมว่ากูจ้างมาเท่าไหร่ กูจ้างมาแพง แล้วกูอยากให้เขาเล่นจนจบอีกแค่สามสิบนาทีมึงมาตีกันเพื่ออะไร จับมันมาเลยค่ะ บอกเลยให้มันมาจ่ายค่างานเดี๋ยวนี้เลยค่ะตีกัน จับมันมาให้จ่ายค่างานด้วย
น้ำ คือในอัน ในช่องอันนั้นเลยวะ
แล้วกูไม่ได้จ้างมาถูกๆ
ขออีกสักคำได้ไหม <laughs>
ขออนุญาตนะคะ ใครตีกันถ้าจับได้ เอาขึ้นเวทีค่ะ
จะเบาเลยผู้หนึ่ง
เพราะป้ายเขาก็เขียนติด คุณอ่านหนังสือออกกันไหม คุณเป็นคนไทยกันหรือเปล่า คุณเป็นคนไทย คุณควรจะอ่านตัวหนังสือออก จับได้กรุณาเอาตัวขึ้นเวทีด้วยค่ะ เพราะป้ายเขาก็เขียนอยู่
กูมวน
ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงอย่าห้าว
เฮีย
งานแต่งกู กูไม่ได้จัดแค่หลักหมื่น กูจัดเป็นหลักแสน
มันเอาจังไดกับเจ้าสาวกู
แล้วระยะเวลาอีกสามสิบนาที กูถือว่านาน
กูว่า